สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCX Tooling Thailand นะครับ พอดีวันนี้เราก็ยังอยู่กับสายบันไดแหเหมือนเดิมนะครับพอดีว่า มีลูกค้าสั่งสายบันไดแหมานะครับแต่ว่าสั่งแบบพิเศษก็คือความยาว 28 ศอกนะครับทีนี้ตัวเชือกของเรา1ม้วนเนี่ยมันถักได้แค่14 ศอกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะต้องมาทำการต่อเชือกกันก็เดี๋ยว วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าวิธีการต่อเชือกเนี่ยต่อกันยังไงนะครับ ก็เส้นแรกเราก็ถักไป เสร็จแล้วนะครับเราเว้นปลายไว้ประมาณ2 เมตรนะครับเพื่อเอาไว้ต่อกับอีกเส้นหนึ่งก็เดี๋ยว จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการต่อเนี่ยมันต่อแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับอันนี้ก็คือเราถักตัวเส้นแรกนะครับมาจบอยู่ ตรงปลายเส้นเดี่ยวนี่นะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะต้องสอดเชือกเข้าทาง ขวาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะ เอาตัว ปลายเชือกที่จะต่อนะครับสอดเข้าไปทางห่วงซ้ายนี่นะครับเพราะมันจะต้องเป็นห่วงที่ถูกรูดนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้นะครับคู่กันไป กับเชือกเส้นเก่านะครับ วางทับ แบบนี้แล้วก็ดึงคู่กันไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการรูดนะครับ ก็จะได้เป็นห่วงคู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดเชือกเส้นใหม่ให้ปลายเหลือเยอะๆนิดนึง เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการดึงนะครับ อันนี้มันอยู่ทางขวานะครับเพราะเราต้องดึงเข้าห่วงซ้ายแล้วก็ดึงคู่ไปเลยนะครับเข้าห่วงทางซ้ายไปแบบนี้ นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะถัก คู่แบบนี้ไปนะครับ ไปประมาณสัก1 คืบนะครับเพื่อความแน่น ก็ดึงคู่ไปเลยนะครับ พยายามดึงแล้วก็จัด แนวให้สวยนะครับ นี่นะครับ ตรงบริเวณที่ต่อมันก็จะออกมาหนาประมาณนี้นะครับมันจะหนากว่าปกติ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับบริเวณที่ต่อมันก็จะหนาแบบนี้เราก็ถักไปนะครับประมาณคืบหนึ่งหรือว่าจนกว่ามันจะสุดเชือกเส้นเก่าไปเลยนะครับยิ่งถักยาวมันก็จะยิ่ง มีความแน่นนะครับ นี่นะครับ ให้ดูบริเวณตรงจุดที่เราต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มีความแน่น นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาถัก ต่อจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะถักไปที่ประมาณสัก1คืบนะครับก็น่าจะพอละ พยายามดึง2เส้นให้ตึงเท่ากันนะครับ จะได้สวย ถ้าเกิดดึงแล้วมันไม่ค่อยเท่ากันเราก็พยายามมาจัดนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ไม่เป็นไรมันเป็นแค่ช่วงรอยต่อสั้นๆแต่ถ้าเรายิ่งดึงแน่น เสมอกันดีนะครับรอยช่วงต่อมันก็จะยิ่งแน่นดีนะครับ เช้านี้อากาศร้อนมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะ ต่อมาได้ประมาณเกือบคืบแล้วนะครับต่ออีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะต่อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีกสัก 2-3 ขัด ประมาณนี้น่าจะได้แล้วครับ1คืบ ก็ พอครบคืบหนึ่งแล้วนะครับเราก็ดึงเส้นหนึ่งนะครับที่มันเป็น เส้นเก่านะครับดึงออกไปเลย นี่ ปึ๊บ จากนั้นเราก็ ทำการถัก นี้ต่อนะครับ เส้นเก่าดึงออกไปแบบนี้นะครับให้แน่น แล้วก็ทำการถัก เส้นใหม่ต่อไปนะครับ ก็จะได้ตรงรอยต่อนะครับเป็นแบบนี้ ความอ่อนความอะไรก็จะเหมือนกับตรงนี้ธรรมดาอาจจะแข็งกว่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มัน เป็น2เส้นคู่กัน นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เรื่องของความแข็งแรงไม่ต้องกลัวครับ แข็งแรงแน่นอนเพราะว่าเราต่อ คือด้วยตัวขัด เงื่อนของเชือกเนี่ยมันก็มีความแน่นอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเรา ต่อด้วยความยาวประมาณ1คืบนะครับอย่างเงี้ย บอกได้เลยครับว่าไม่มีคำว่าหลุดแน่นอนครับคราวนี้ ปลายเชือกที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลนไฟเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันไม่ให้มัน แตกลุ่ยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะมาสอนเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนเพื่อนๆเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ